สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้ดราม่ามันยังไม่จบ <laughs> ดราม่าเกี่ยวกับ ศึกแดงเดือดที่ผ่านมามันยังไม่จบเนาะนะครับเพราะว่า มันมี เขาเรียกว่าไงนะคำสัมภาษณ์นะครับจากบอร์ดบริหารนะครับของ Manchester United นะครับหลายคนนะครับต้องบอกว่าหลายคนทั้งแดนแอดเวิร์ดทั้งโอมานเมเลดานะครับผมที่ออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ก่อนแดงเดือดนะ เท่าที่ฟังมานะครับผมก่อนแดงเดือดนะครับว่า พวกเขานะครับผมยังสนับสนุนนะไม่ว่าแดงเดือดนี้นะครับจะแพ้หรือชนะลิเวอร์พูลก็ช่างนะครับผมบอร์ดบริหารชุดนี้ยังสนับสนุนทาง เอริกเทนฮากอยู่นะครับในทุกด้านนะครับแล้วก็หลังจากที่เขาทำงานด้วยกันมาแล้ว1ตลาดนะครับคือ เขาเรียกว่าไงนะมันเป็นอะไรที่ดีอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากกว่าแย่นะครับที่ทำงานกับทางเอริกเทนฮากในตลาดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นครับ คือเราก็น่าจะคิดได้เบื้องต้นว่าณเวลานี้ครับบอร์ดบริหารของเราก็ยังคงเชื่อมั่น แล้วก็เชื่อใจนะครับทางเอริกเทนฮากในการคุมทีมนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปณตอนนี้อยู่ยังไม่เปลี่ยนผู้จัดการทีมณตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นใครที่ หวังว่าเราจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมเร็วๆนี้ ปัดตกไปเลย <laughs> ปัดตกไปเลยไม่ง่ายแน่นะครับผมสำหรับในช่วงระยะเวลานี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่นะครับผม อยากเปลี่ยน คือมันมี เมื่อวานไหมวะ เมื่อวานที่มันมีข่าวเกี่ยวกับ กุนซือเต็ง1เต็ง2อ่ะที่จะโดนปลดใน พรีเมียร์ เต็ง1คือเอริกเทนฮากนะเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้ามันมีข่าวแล้วก็มีบทสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ออกมาตั้งแต่ก่อนเกมนะครับผมแดงเดือดแล้วผมคิดว่ามันยากอ่ะ มันยากที่ บอร์ดบริหารชุดนี้จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็เต็งหนึ่งนะที่จะเข้ามาแทนนะครับเอริกเทนฮากเซาเกตครับ เป็นเอริกเซาเกตเพื่อนๆทุกคนเอาไหมล่ะ สำหรับตัวผมเองไม่เอานะ ผมไม่เอา <laughs> เซาเกตผมเอาคนอื่นใครก็ได้ที่ไม่ใช่เซาเกตเพราะผมเกลียดเซาเกตมาก นะครับผมหลังจากที่เขาทำกับ อังกฤษแบบนั้นน่ะ เพื่อนๆอยากเห็นบอลแบบนั้นน่ะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าล่ะ บอลที่แม่งโคตรชัวร์จริงนะคือแบบ ยิงลูกนึงแม่งพร้อมอุดอะอะไรประมาณนั้นอะเพื่อนๆอยากเห็นแบบนั้นเหรอ สำหรับผมเองไม่นะ สำหรับผมเองไม่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเห็นก็อันนี้คือแล้วแต่ความคิดของเราเลย นะครับแต่สำหรับผมเองผมไม่เอาเซาเกตใครก็ได้ที่ไม่ใช่เซาเกต ใครก็ได้นะที่ไม่ใช่เซาเกตเก่งมากครับเอริกเซาเกตในบอลถ้วยคือแบบบอลแบบหวังผลอ่ะก็คือยิงได้1ลูกพร้อมอุด มีโอกาสทำลูกที่2แม่งก็ไม่ทำอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละครับบอลสไตล์เซาเกตที่ผมเห็น ถ้าทุกคนอยากได้อันนี้ไม่ติดนะแต่ผมไม่เอาแล้วกันสำหรับกิเลสเซาเกตนะครับเอาเป็นคนอื่นดีกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะปลดเอริกเทนฮากจริงนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมยังมองว่า ไม่เปลี่ยนณตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับเพราะว่า มันยังอยู่ในช่วง เริ่มซีซั่นใหม่กับนักเตะใหม่นะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอย บ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมการเปลี่ยนผู้จัดการทีมมันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น สำหรับกลุ่มทุนอีออสนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าดีดนิ้วปุ๊บนะครับเหมือนธานอสก็คือเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้มันจะไม่ง่ายขนาดนั้นสำหรับกลุ่มทุนอีออสนะครับก็ต้องมารอลุ้นครับว่า <laughs> เทนฮากจะได้ไปต่ออีกกี่นัดถ้าสถานการณ์ทีมยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็มันมีข่าวออกมาดราม่าออกมาเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ หลังจากที่3นัดแรกเราค่อนข้างจะ ไม่โอเค ต้องพูดว่าไม่โอเคนะไม่ถึงกับย่ำแย่สำหรับผมนะคือไม่โอเคกับทุกอย่างที่ มันเป็นแผนการเล่นไม่โอเคกับผู้เล่นหลายคนที่ จ่ายบอลกันไม่ตรง นั่นแหละครับคือความรู้สึกของผมนะตอนนี้ก็แต่ว่าต้องมารอรุ้นนะครับผมเนี่ยวัน ที่14เนาะที่เราจะไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับว่าเฮ้ยมันจะมีการพัฒนาไหมทีมของเรานะครับก็ต้องมารอลุ้นกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับเจอกันสัปดาห์ต่อไปสวัสดีครับ